แล้วทำไมฉันได้แค่เนี้ย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆอะ
เฮ้ยโหดับของเพียบเลย scope 4หลังต้นไม้ต้องใจเย็นก่อนด้วย ซุ่มอยู่เวลายังเหลือเยอะ <laughs> ป้ามนั่นไงบอกแล้ว headshot โอ้โห ทีนี้มากันเพียบเลยล่ะ
ผู้จัดการคะ
เฮ้ยเห็นปะตรง16 นาฬิกา
ผู้จัดการคะ ผู้จัดการทำไมเงินเดือนฉันถึงขึ้นมาให้แค่นี้คะ
คุณพลอยเป็นพนักงานเก่าอ่ะเงินเดือนมันได้แค่นี้อยู่แล้ว คุณพลอยต้องมองการไกลมากกว่านี้นะรู้ไหม
มองการไกลยังไงอะคะ
นี่ไง
ไม่ตลกนะคะ
ผมหมายความว่าถ้าเงินเดือนคุณพลอยน้อยอ่ะเดี๋ยวโบนัสคุณพลอยจะมากไงครับ
แต่ผู้จัดการคะมันคนละส่วนกันนะคะแล้วอีกอย่างฉันก็ไม่เข้าใจด้วยว่าทำไมของฉันถึงไม่ได้ตามเหมือนคนอื่นอะ
คือผมทำเรื่องเบิกงบประมาณประจำปีไปแล้วอะครับคุณพลอยต้องรอปีหน้าหรือไม่ก็ปีต่อไปนะครับส่วนโบนัสเนี่ยเดี๋ยวผมจะเร่งให้ แล้วก็จะให้ปริมาณที่เยอะๆด้วยโอเคไหมครับ
โอ้ยผู้จัดการ
ผม เฮ้ยต่อสโคป4 4 8 4 8
ผู้จัดการแกคิดจะทำอะไรกันแน่
แกเล่นจุดอ่อนจุดแข็งของพนักงานฉันก็โดนเหมือนกัน
แล้วทำไมเขาต้องทำแบบนั้นด้วยอะ
ถ้าเป็นคนอื่นอะ โดนเยอะกว่านี้แน่ แต่แกเห็นว่าพวกเราเป็นคนคุยง่าย เนี่ยโดนกันหลายคนละโดยเฉพาะพนักงานเก่า
แต่นี่มันไม่ใช่เกณฑ์ในการขึ้นเงินเดือนนะสิ แกว่าไหมล่ะ
อืมฉันเห็นด้วย